어, 그치? 파!
อะไร คือเป็นอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรอ่ะ คือเป็นอะไรอ่ะ
파, 파. 와.
แล้วพี่เปิ้ลก็ต้องเอามาตั้งใหม่เนี่ยเห็นไหม
Why? Why yen? 아니 จริงๆ yen. 에, 에,
ประคอง
ไม่แลบ
느낌이 이상해요.
กูจะอ่านยังไงวะเนี่ย
มีประคองด้วย
ไข่ของคุณอยู่ทรงตลอดวัน
모양도 바꿔줘
ไม่เสียดสีไม่แลบไม่เจอเหตุการณ์เป้าล้างเข้าวินดึง
โอ้โห
아 니
ขอบกางเกง
아니 why why 아 니
อีกต่อไปกูอ่านไปยังวะเนี่ยอ่านไป แล้ว
I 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 need to know.
ผ้าด้านในช่วยประคองไข่
아니 아니 yen. I think 아니 굉장히 디테일하게 만들어놨어요.
อันนี้คือแบบเขารายละเอียดเขาเก็บดีมากนะคะ
อืม
야야 야
คือมันออก
แล้วในข้างหน้านี่เขาไว้ทำอะไร
ออกแบบเผื่อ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 
เนี่ยไว้ใส่อะไรอ๋อ
เผื่อเอ่อใส่ใส่เงินใส่
ใส่เงินตรงเนี้ยเหรอ
อ่าใส่ขวดน้ำไออันเนี้ยคือประคองซ้ายขวาแบบที่เขาบอกอะครับประคองซ้ายขวาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์
와 yen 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 아니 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 yen.
ไม่เกิดเหตุการณ์ไข่ของคุณแลบออกมา
โอ้โห
ได้ใส่ขวดน้ำได้ด้วย
โอ้โหกระเป๋าโอ้โหพกพาสะดวกมากๆทุกคนอันนี้เย็น if ทุกคน want เย็น 어อันนี้남자들은 여기가 중요하잖아요. 항상 차가워야 된다고 알고 있었어요.
ขวดน้ำได้ด้วย
그래서 여러분 항상 어, 자신감 있게 그래서 water도 넣고 다니고 아 confidence ทุกคน confidence.
ก็คือบริเวณตรงนี้สำหรับผู้ชายก็คือค่อนข้างสำคัญแล้วก็ที่กามินรู้มาคือต้องพยายามคุมอุณหภูมิให้เย็น
Yes. Yeah. อันนี้ can 텀블러. 아니 can can จริงๆ 텀블러. 아니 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 you จริงๆอัน
เอ่อ can I I can warm
นี้
ก็เลยแบบอยาก ให้ทุกคนแบบ
warm water ก็ can
มั่นใจในตัวเองแล้วก็พก
อันนี้
เอ้า
พกผ้าพกผ้าขวดน้ำแก้วน้ำ
อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆอันนี้ อืมทุกคนอันนี้ทุกคนอันนี้อะไร
โอ้โห two in one นะนี่หิวก็กินได้เลยนะเนี่ยโคตรดีเลยอะ
ครับก็อย่า
Very เย็น
ไข่ก็เย็นด้วย
อย่าลืมนะครับไปตามคาเฟ่ต่างๆซื้อน้ำเสร็จก็อ่าใส่ตรงนี้อ่ากลับคาเฟ่
야야 อันนี้อันนี้กาแฟจริงๆอันนี้ very very พกพาสะดวก
โอเค โอเค โกคาเฟ่
if don't have กระเป๋าไม่เป็นไรทุกคนอันนี้ underwear สุดยอดมากๆอัน
โอเค
ตัวเนี้ยมีไซส์มีไซส์
นี้
S จนถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ สี่สิบสอง นิ้วเลยนะคะ มีห้าสีนะคะ
อันอันนี้โอ้อันนี้
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือสองร้อยเจ็ดสิบห้า
อันนี้กระเป๋า
บาท
อันนี้ very เย็นน้ำแข็ง very many many many
ครับ
อ่ะเดียว
สรุปใครขายเนี่ย
why
ครับ
you eat อร่อยมากนี่จริงๆทุกคนเย็นทุกคนร้อน
โอเคครับ
weather ไม่เป็นไรทุกคนอันนี้สวยนะคะจริงๆสุดยอดมากๆกระเป๋าจริงๆ
ไม่เป็นไร
tumbler อืมจริงๆ everything is okay.
ครับ อย่าลืมนะครับ